ให้แนะนำพี่แนะนำตัวก่อน
ค่ะ ชื่อทิพย์กัลยา คาสินไดธรรมค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอถามคำถามแรกค่ะสำหรับในองค์กรของพี่ไอค่ะมีการจัดการการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ในภาพรวมยังไงบ้างคะ
คำถามนี้กว้างมากนะคะ จริงแล้วงานบุคคลนะคะในส่วนของโรงแรมเนี่ยก็จะมีตำแหน่งต่างๆหลายๆตำแหน่งนะคะก็คือบริการส่วนหน้านะคะแล้วก็มีส่วนของ ผู้ประสานงานห้องประชุมด้วยเนื่องจากว่านอกจากธุรกิจโรงแรมแล้วเนี่ยเราจะต้องดูเรื่องของ ห้องประชุมแล้วก็หอประชุมทุกห้องในมหาวิทยาลัยนะคะก็คือในส่วนการให้เช่านะคะแล้วก็จะมีในส่วนของแม่บ้านที่ดูแลห้องพักนะคะห้องพักเราก็จะประกอบด้วย ห้องพักเตียงคู่นะคะแล้วก็ห้องพักรวมนะคะเราเรามีไม่เยอะค่ะเนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ยรากของเรามันเป็นใช้เพื่อการศึกษานะคะมันจึงไม่ได้เป็นธุรกิจเต็มรูปแบบนะนะคะอันนี้ก็จะเป็นกว้างๆเลยของของบุคลากรที่มีอยู่ในโรงแรม
และคำถามที่สองนะคะ คือการสรรหาบุคลากรในการที่จะเข้ามาทำงานนะคะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ
วิธีการคัดเลือกคนของเรานะคะก็คือใช้วิธีรับสมัครนะคะเปิดกว้างให้กับบุคคลภายนอกที่โอเคอาจจะเป็นเด็กจบใหม่มีองค์ความรู้ด้านนี้นะคะหรือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ด้านโรงแรมมาก่อนนะคะส่วนในการสอบเนี่ยเราจะใช้วิธีสอบสัมภาษณ์นะคะ
อืม
ซึ่ง ก็มีนิดนึงซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็จะเน้นภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นนะคะเนื่องจากว่าก็มีชาวชาวต่างชาติมาใช้บริการด้วยนะคะ
แล้วก็อยากถามว่าอย่างการสัมภาษณ์นะคะคำถามที่พี่ไอ อาจจะถาม ส่วนมากจะเป็นประเด็นไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะโอเค skill ในเรื่องของการทำงานนั้นก็สำคัญแต่ว่าตัวพี่เองเนี่ยพี่ให้ความสำคัญในเรื่องของทัศนคติของคนมากที่สุดมุมมอง ที่มีต่อเพื่อนร่วมงานมุมมองที่มีต่องานบริการ มุมมองที่มี ต่อสาธารณะเป็นยังไงคือถ้าเป็นคนคิดบวกที่มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามันจะดีกว่าคนปกติที่ที่ชอบคิดลบอะค่ะเนาะ
อืม
นี้พอคิดบวกปุ๊บการแก้ไขปัญหาดีการทำงานดีหรือเมื่อเจองานหนักเขาจะมีวิธีคิดที่เหมือนกับพยุงใจตัวเองอะให้ให้มันซอฟให้มันไม่เหนื่อยให้มันมีกำลังใจในการทำงานนะคะ
อืม
อันนี้พี่จะเน้นเป็นหลักเลยเพราะพี่มีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งเช่นกันว่า skill มันสร้างได้แต่วิธีคิด มันสร้างค่อนข้างยากเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะนั้นแล้วพี่ก็คิดว่าพี่รับคนที่มีความพร้อมด้านสภาพจิตใจมาก่อนจะดีกว่า
อ๋อ ค่ะแล้วก็อ่า ทางด้านเรื่องเกี่ยวกับการตอบค่าค่าตอบแทนแล้วก็สวัสดิการต่างๆนะคะพี่ไอสำหรับองค์กร
ค่าตอบแทนและสวัสดิการ จริงๆต้องบอกว่า ในเรื่องของการจ่ายเงินเดือนเนี่ยนะคะทุกอย่างเนี่ยมันย่อมขึ้นกับผลประกอบการเนาะถ้าผลประกอบการในปีนั้นดีนะคะทางสำนักก็สามารถพิจารณาที่จะขึ้นเงินเดือนให้ได้นะคะแต่ถ้าผลประกอบการไม่ดีเท่าที่ควรเราก็จะต้องมาคุยกันละว่าเราจะทำยังไงเนาะ หรืออย่างในกรณีที่เขาต้องมาทำงานในวันหยุดนักขัตฤกษ์เพราะโรงแรมมันปิดไม่ได้ใช่ไหมคะอันนี้เราก็พิจารณาตามกฎหมายแรงงานค่ะกฎหมายให้จ่ายยังไงเราจ่ายอย่างนั้นนะคะแล้วก็ในปีอาจจะมี สวัสดิการเช่นแบบไปเที่ยวทะเลหรือไปอะไรอย่างนี้ค่ะไปศึกษาดูงาน เนาะ
ค่ะ
แล้วก็การเลื่อนตำแหน่งของพนักงานนะคะมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
การเลื่อนตำแหน่งใช่ไหมคะจะพิจารณาจากศักยภาพของคนที่ทำได้แต่โดยปกติแล้วในในตำแหน่งของโรงแรมที่เรารับเข้ามาเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยสมมติรับมาบริการส่วนหน้า เขาก็จะอยู่เป็นในตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริการส่วนหน้าอย่างนั้นเรื่อยๆไปนะคะหรือตำแหน่งแม่บ้านก็จะอยู่เป็นแม่บ้านเรื่อยๆไป แต่สิ่งที่เราจะขยับให้เขาได้เนี่ยคือเรื่องของผลตอบแทนก็คือเงินเดือนนะคะหนึ่งพิจารณาจาก ผลการปฏิบัติงาน สองระยะเวลาที่เขาอยู่ร่วมกับองค์กรก็คือ loyalty นั่นเองนะคะว่ามีความจงรักภักดีต่อองค์กรขนาดไหนอย่างเงี้ยนะคะสมมุติทำงานดีให้ใจเต็มที่ผลการประเมินเนี่ยค่ะมันจะมีสองส่วนเนาะปกติส่วนที่หนึ่งคือผลการปฏิบัติงานส่วนที่สองคือเรื่องของระเบียบวินัยเนี่ยค่ะเราจะเอาค่าคะแนนสองส่วน มาแมทกัน แล้วดูเป็นผลรวมว่าคนคนนี้อยู่ในสเกลไหนของการปฏิบัติงานแล้วก็จะขยับเงินเดือนให้ของคนผลของการประเมินเนี่ยค่ะ ประมาณนี้แต่ถ้าขยับตำแหน่งนี่ยากนะในโรงแรมของพี่นะแต่ข้างนอกไม่ทราบนะคะ
ค่ะแล้วก็การพัฒนาและการฝึกอบรมของเจ้าหน้าที่
การพัฒนาเจ้าหน้าที่โรงแรมก็เราจะมีการเชิญวิทยากรค่ะอย่างน้อยปีละหนึ่งถึงสองครั้งเข้ามาบรรยายในคอนเทนต์ต่างๆถามว่าเราเลือกคอนเทนต์ยังไงแล้วในการที่จะมาบรรยายให้เจ้าหน้าที่เราฟังก็คือที่จะดูว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยพร่องเรื่องอะไรเช่นสมมติอาจจะเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองกับลูกค้าในเชิงของงานบริการนะคะพี่ก็จะเลือกวิทยากรที่มีความเหมาะสมกับปัญหาด้านนี้เข้ามาบรรยาย หรืออาจจะมีการเป็นเขาเรียกอะไรอบรมเชิงปฏิบัติการเนาะอาจจะมีการสมมติสถานการณ์จริงให้เขาได้ฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับการสร้างแรงจูงใจให้พนักงาน อย่างไรบ้างคะ
ให้มีกำลังใจในการทำงานใช่ไหมคะการสร้างแรงจูงใจ เอ่อย้อนกลับไปที่คำตอบเมื่อกี้แหละก็คือว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเขาเองด้วยถ้าผู้ปฏิบัติงานเนี่ยปฏิบัติปฏิบัติงานได้ดี เราจะมีผลตอบแทนให้กลับไปก็คือเรื่องของอัตราเงินเดือนใช่ไหมคะพี่คิดว่าคนเราเนี่ยทำงานย่อมอยากได้ความก้าวหน้าแต่ที่ก้าวหน้าในแง่ไหนเรื่องตำแหน่งเหรอหรือเรื่องเงินใช่ไหมคะเพราะว่าค่าครองชีพมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ ก็ก็น่าจะเป็นเรื่องของเงินเดือนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็โบนัส โบนัสปลายปีใช่ ถ้าตัวเขาเองอ่ะถ้าในโครงการเขาเนี่ยมีผลประกอบการที่มันมีกำไรจนสามารถที่ที่จะฟันเป็นโบนัสได้ตรงนั้น สำนักบริหารก็สามารถที่จะจ่ายให้ในส่วนของโครงการโรงแรมได้นะคะ อีกอันนึงก็คือคนทำงานบริการเครียดเนาะอันนี้ต้องยอมรับว่าเหนื่อยใช่ไหมคะเหนื่อยจริงๆทำงานแล้วส่วนใหญ่งานบริการจะเป็นปฏิบัติงานหกวัน เพราะฉะนั้นต้องให้เขารีแลกซ์ค่ะพาไปศึกษาดูงาน เนาะมันอาจจะดูเหมือนแบบไปเที่ยวเหรอไม่นะพี่เชื่อว่าการที่คนเดินทางเนี่ยเป็นการเพิ่มวิสัยทัศน์ให้กับตัวเอง แค่เราข้ามภาคไปเนี่ยภูมิภาคเนี่ย เอ่อไลฟ์สไตล์หรือว่ารูปแบบการให้บริการจริงก็ต่างกันแล้วนะคะอย่างสมมุติเราอยู่เชียงรายเราอาจจะ กระโดดไปดูงานที่ภูเก็ตสมมติเนาะแน่นอนเลยเชียงรายกับภูเก็ตอะ งานบริการต่างกันแน่ๆถูกไหมคะเพราะนั้นแล้วพอเขาไปดูปุ๊บก็จะเกิดไอเดีย ถ้าเขาได้ไปเห็นก็จะเกิดไอเดียแล้วเอามาพัฒนางานในลักษณะการต่อยอดได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้บริหารก็ต้องใจกว้าง เมื่อ ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยค่ะอาจจะเสนอไอเดียมาว่าหนูอยากทำอย่างนั้นอย่างนี้ ฟังแล้ววิเคราะห์ตามลูกน้องเนี่ยพี่คิดว่าเราจะได้เนื้องานเยอะ นะคะอันนี้ก็ก็เป็นรูปแบบการบริหารเฉพาะในส่วนของโครงการโรงแรมที่ ที่พี่ก็จริงๆจะมีผู้จัดการอีกคนนึงเนาะ ดูก็ก็จะเป็นพี่แซนนะคะที่จะดูแลโรงแรมแล้วก็พี่ก็จะผ่านไปในลักษณะของนโยบายอย่างนี้ค่ะ
ขอให้พี่ไอยกตัวอย่าง แบบสอบถามผู้ที่สมัครงาน
วิธีการสัมภาษณ์ใช่ไหมคะคำถาม
ใช่ค่ะ
คำถาม
คำถามที่ที่เราจะสัมภาษณ์ อย่างแรกๆเนี่ยเราต้องถามก่อนเลยว่า เขามาจบอะไรมา แต่นั่นน่ะก็ไม่ได้เป็นสิ่งการันตีว่าคนที่จบสายตรงมาจะปฏิบัติงานได้ดีอันนี้ตามประสบการณ์ของพี่นะคะที่อยู่บริษัทเอกชนมา สิบกว่าปีก่อนจะทำงานที่นี่ เห็นคนมาหลายรูปแบบ มันเป็นคำถามเบสิกอยู่ละการศึกษาจบอะไรมาตรงไหมโอเค อย่างที่สองประสบการณ์ทำงาน เนาะอ้าวแล้วถ้าเด็กจบใหม่ล่ะใช่ไหมคะประสบการณ์ทำงานยังไม่มีหรอกแต่พี่จะดูพฤติกรรม ระหว่างที่นั่งสัมภาษณ์น่ะ สบตาไหม การพูดคุยโต้ตอบชาญฉลาดหรือไม่ หรือแม้แต่การ เอ่อถ้าเกิดพี่โยนคำถามลักษณะที่เป็นสถานการณ์ให้แล้วพี่ก็ถามคุณว่า ถ้าเจออย่างเงี้ยแขกวีนเนี่ยสมมตินะคะแขกวีนเนี่ยคุณจะรับ ปัญหานี้ยังไงนะคะหรือแขกอาจจะบอกว่าอุ้ยน้ำร้อนในห้องในร้อนมากไหนลวกตัวฉันหมดละโรงแรมจะรับผิดชอบยังไง การโยนสถานการณ์เนี่ยค่ะถ้าคำตอบมันมาดีแล้วตอบในเชิงของการ take care ลูกค้าคิดว่าลูกค้าได้อะไรก่อนก่อนที่องค์กรของเขาเนี่ยจะได้อะไรก่อน พี่ว่าเนี่ยสำคัญ งานบริการคืองานบริการเพราะฉะนั้นทัศนคติสำคัญที่สุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นคำถามหลักๆแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องสนใจใส่ใจที่จะถามคือทัศนคติที่มีต่อเพื่อนร่วมงาน คุณเป็นคนมีน้ำใจไหมคุณทำงานเป็นทีมได้ไหมนะคะว่าจริงๆอ่ะพี่ว่าคนไทยยังทำงานเป็นทีมน้อย เอ่อการ show off แบบคนเดียวมันเยอะ แต่ output เนี่ยมันจะมันจะได้แบบไม่ไม่เต็มที่อ่ะนั้นการเป็นทีมเวิร์กเนี่ยค่ะเก่งทุกคนถึงเวลาได้คนดีคนชอบทุกคนอ่ะ คนก็มีกำลังใจทำงานด้วยแล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งมันลดลง มันมีเหมือนกันบางทีสัมภาษณ์แล้วแบบ เอออย่างพี่ถามว่าสมมติถ้าเพื่อนร่วมงานอยู่ดีก็ไม่คุยกับคุณเนี่ย โดยที่คุณเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงโกรธคุณไม่คุยกับคุณคุณจะทำยังไง บางคนก็ตอบเคยเจอตอบแต่ว่า ก็หนูอยู่คนเดียวได้ค่ะหนูก็สามารถทำงานได้โดยที่ก็ไม่ต้องมีเพื่อนร่วมงานก็ได้เพราะหนูมั่นใจว่าหนู หนูทำได้แต่แต่มีนิ่งของเขาก็คือเขาพยายามจะบอกว่าฉันน่ะเก่งนะ พี่ไม่อยากได้คนเก่งแต่ แต่น้ำใจไม่ไม่โอเค
อืม
เจ้านายเก่าพี่บอกว่ารับคนโง่มาแล้วฝึกเอาบางทีจะดีกว่าการปกครองคนลักษณะนี้ อืมอันนี้อันนี้คือสมัยที่พี่ทำ พี อาร์ นะคะ แล้วพี่เห็นด้วย เราอย่าบอกว่าโง่เลยนะเขาอาจจะแบบประสบการณ์น้อยอย่างเงี้ยค่ะมันฝึกได้พี่แล้วพี่ก็เชื่ออย่างมันไม่มีคนโง่หรอกมันอยู่ที่ว่าเขา ตั้งใจที่จะเรียนรู้ไหมตั้งใจที่จะฝึกตัวเองไหมอย่างเงี้ยค่ะคือสามารถพัฒนาไปสู่ความเป็นคนเก่งได้ทุกคน มีศักยภาพทุกคนจะดึงมาใช้ถูกที่ถูกทางหรือเปล่าแค่นั้น อันนี้ก็เป็นภาพรวมในการสัมภาษณ์งานของพี่ มันก็จะประมาณนี้
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ไอนะคะที่ช่วยสละเวลานะคะให้กับเป็นประโยชน์ให้กับข้อมูลทางการศึกษากับพวกเรานะคะวันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณพี่ไอเป็นอย่างมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ